อ๋อครับก็สวัสดีตอนชมเกม FIFA Online สี่กับผมอาจจะคะแนนวันนี้เราจะมาจัดทีม Everton Full Team กันนะครับครับแน่นอนแล้วก็จะเป็น Everton ชุดปัจจุบันนะครับแล้วก็จะเป็นยุคที่ต้องบอกว่าค่อนข้างแข็งแกร่งที่สุดตั้งแต่ผมเห็น Everton มาเลยนะครับ ก็จะเป็นยุคของอันเชลอตตีนะครับถือว่าเป็นกุนซือที่ผมชื่นชอบส่วนตัวมากๆเลยนะครับครับก็จะมีตัวไหนอะไรยังไงกันบ้างก็เดี๋ยวไปดูการซื้อขายของผมกันเลยครับตัวแรกนี่ก็คงเป็นจอร์แดนพิกฟอร์ดนะครับก็ถือว่าโชคดีหน่อยครับผมไม่ต้องไปซื้อเลยนะครับเพราะผมเปิดได้นะครับสำหรับพิกฟอร์ดนะครับครับไล่จากแบ็กซ้ายครับเป็นดีนี่นะครับ นี่ครับผมเลือกเป็นนี่ลึกกันนะครับ บี โอ อี นะเพราะราคามันไม่ค่อยแรงมากนะเพราะว่าหลักๆเนี่ยผมอยากจะไปแบบว่าหนักพวกตัวรุกเลยนะครับแบบจัดๆเลยครับก็เป็นเดนนี่ครับเอาเป็นบวกหนึ่งแล้วกันเรากำลังดีครับถือว่า เราค่อยๆปะติดประต่อไปนะเพราะเงินนี่ก็มีอยู่แค่พันล้านเองนะครับครับตัวต่อมาจะเป็นแบ็คขวานะครับอันนี้ถือว่าผมค่อนข้างชื่นชอบเขาส่วนตัวนะครับก็เซมัสโคแมนนะครับ
Okay.
นี่เซมัสโคแมนนะครับก็ปีดีที่สุดก็คงเป็นนี่แหละครับเฮ้ยเดี๋ยวดูความเร็วหน่อยสิ โอ้ปีฮอตดีสุดนะครับเราจัดซักเอาเป็นว่าบวกสี่แล้วกันนะครับคุณผู้ชมนี่บวกสี่โอเคเราจัดบวกสี่มาเลย กองหลังสองตัวผมเลือกเป็นไอ้นี่ก่อนแล้วกันมีหน้านะครับ ไอกองหลังล่างยักษ์ที่สายแดนนะครับเอาปีที่ดีที่สุดไม่มีขายนะครับงั้นเดี๋ยวผมก็จัดปีนี้มาก่อนแล้วกันเดี๋ยวผมไป ตีบวกให้สักบวกห้าแล้วกันมันจะได้แบบเดินดูแบบแจ๋วๆหน่อยนะครับตัวต่อมาครับก็จะเป็นไมเคิลคีนนะครับก็นี่ครับเป็นกองหลังที่ ต้องบอกว่าค่อนข้างค่าตัวแพงนะครับไมเคิลคีนแล้วก็แมนยูก็คงไม่สู้ราคานะครับเพราะตอนนั้นนี่ก็ มีข่าวแมนยูด้วยแต่ก็ ช่างมาเถอะครับก็จัดมาเป็น บี โอ อี แล้วกันนะครับสำหรับคีนนะครับครับไล่มาจากแดนกลางเลยครับไล่มาจากแดนกลางก็จะเป็นโกเมสก่อนหรือกันนะครับโกเมสก็จะเป็นนักเตะเก่านะครับก็เคยอยู่บาร์ซ่าด้วยนะโกเมสไอ้ไม่ใช่โกเมสนี้เพื่อนนี่โกเมสนี้ครับอ่าโกเมสนี้เดี๋ยวเป็นไปได้อยากได้บวกห้านะเดี๋ยวผมเข้าไปตีเอาแล้วกันนะครับโกเมสเดี๋ยวซื้อบวกสามมาก่อนอยากให้แบบเป็น full team ที่มันค่อนข้างเอาเรื่องแล้วก็ใช้งานได้จริงนะครับเดี๋ยวเราจะเอาไปเล่นด้วยต่อไปก็จะเป็นอลันนะครับอันนี้ผมขอบอกเลยว่าอลันเนี่ยเป็นอีกหนึ่งคนที่ผมมองข้ามมากๆเลยนะครับแต่พอมาอยู่นี่นี่กลางปึกมากนะครับอลันนี่เหมือนผมจะเปิดได้ด้วยนะเดี๋ยวผมดูก่อนใช่ไหม เออผมเปิดได้ด้วยอลันเดี๋ยวผมก็แน่นอนครับเดี๋ยวจัด เป็นบวกห้าแล้วกันนะสำหรับอลันเดี๋ยวตีบวกเอาแล้วกันแล้วตัวต่อมาครับก็จะเป็นดูคูเล่นะครับดูคูเล่อ่าดูคูเล่ครับปีดีที่สุดก็จะเป็นปีฮอตของเขานะครับดูคูเล่เดี๋ยวผมจัดบวกห้าไปเลยครับร้อยล้านเออหือเอาละครับไล่มาจากความโหดแล้วสเกลความโหดนี่ผมขอเป็นลิชาลิสันก่อนนะอันนี้ผม mark ไว้ด้วยนะครับสำหรับลิชาลิสัน จัดมาเลยครับลิชาลิสันปีที่ดีที่สุดก็คือยี่สิบ ที เอส นะครับต่อไปก็เป็นโรเบิร์ต calvert lewin อ่าไม่รู้อ่านชื่อถูกว่าแต่ก็ อยากเรียกให้มันเท่ไปอย่างนั้นนะครับ ก็จะเป็นนี่ครับ เอ้ย ไม่มีขายเลยเหรอ โอ้โห จะเป็นปีนี้เหรอ เออ ปีนี้ก็ปีนี้ครับ เพราะว่าเราจะได้ใช้งานเลยนะครับ เพราะว่าไม่งั้นก็คงต้องรออีกนะครับ ก็จะเป็นนี่ครับ ผมซื้อบวกห้ามาเลยแล้วกันร้อยล้าน เป็นปีสิบเก้านะครับ เดี๋ยวค่อยไปตี เอ้ย บวกห้าก็พอได้แล้วนะ เออ ตัวสุดท้ายครับ นี่ครับ ความหวังของหมู่บ้านของผมนะครับ ฮาเมส โรดริเกซ นะครับ จัดมาเลยบวกห้า ปี จี อาร์ นะครับ ครับ ก็เดี๋ยวผมไปจัดทีมมาให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปโชว์แมตช์กันดีกว่าว่าทีมเราจะประสิทธิภาพจะเป็นแบบไหนนะครับ
A few moments later.
อลันบวกห้าครับ ก็ถือว่า ค่อนข้างราคาสูงมากเลยนะอลัน ขอให้ติดนะเพื่อน เพราะว่าไม่อยากหมดเยอะแล้วเครื่องหมดเยอะคงต้องใช้ตัวเท่าที่ ครับ คุณผู้ชมครับ สถานการณ์ไม่ดีเลยนะครับ สถานการณ์ไม่ดีเลยนะครับ เราต้องใช้เงินแก้ปัญหาแล้วล่ะ เดี๋ยว เออ คุณผู้ชมครับ ใช้บวกสี่ก็บวกสี่ครับ ผมไม่ห้าวแล้ว
A few moments later.
ครับ คุณผู้ชมครับ คิดว่าคนอย่างผมจะพอเหรอครับ เห็นบวกสี่แล้วมันคะเนืองใจ จัดไปเลย บวกห้า โคแมน โคแมน โอ้ย อะไรวะเนี่ย
Okay.
โอเค โอ้โห คิดว่า มีหน้านายจะเล่นฉันเหมือนกับเพื่อนๆของนายนะ อัพสำหรับ line up นี่ผมก็จัดมาเป็นที่เรียบร้อยนะก็จะเป็นระบบ สี่ สาม สาม นะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าชุดนี้ผมคิดว่าน่าจะไหวสำหรับการเล่น rank นะครับครับ เรามาใส่แท็กติกนักเตะกันก่อนนะครับ แท็กติกนักเตะเนี่ยผมคิดว่ามีหน้าก็คงเนี่ยครับเป็นสไตล์ที่ผมวางไว้ตั้งแต่ตอนแรกเลยนะครับ ก็คิดว่าน่าจะอย่างนี้โอเคนะครับสำหรับโคแมนกับดินี่ผมคิดว่าแบ็กซ้ายแบ็กขวาเนี่ยก็น่าจะมีโอกาสบุกมากขึ้นนะครับ ก็ผมจะใส่เป็น สอง สอง นะครับ ก็อยู่ในมาตรฐานที่เขาสามารถจะพอทำได้นะครับ แต่ก็จะหนักไปทางช่วยการบุกซะมากกว่านะครับ ส่วนกลางรับเนี่ยผมคิดว่าอารันเอาเป็นสักลงต่ำหน่อยนะครับ และการบุกก็คงเอ่ออยู่ตรงกลางนี่แหละ ผมคิดว่าอยู่ตรงปานกลางก็น่าจะโอเคนะครับ แล้วรอจังหวะโต้เอ่อโกเมสกับดูคูเล่ก็เอาเป็นว่าอยู่ตรงกลางเนี่ยครับไม่ต้องให้เขาบุกอะไรสูงขนาดนะครับ แต่ส่วนนี้ครับตัวรุกของเรา ห้า เมตร ผมคิดว่าช่วยการสร้างสมดุลของทีมดีกว่านะครับ ไม่ต้องวิ่งอะไรมากนะครับ แต่ก็ให้เขาบุกให้เต็มที่นะครับ อันนี้ก็ไม่ต้องไปช่วยกองหลัง อืมผมคิดว่าฮาเมสจะประมาณนี้นะครับส่วนริชาร์ลิสันเนี่ยผมอยากให้เขาเป็นพวกปีกตัดไปยิงนะครับเนี่ยผมก็จะเป็นหนึ่งนะครับวิ่งตัดกองหลังนะครับ แล้วก็ วิ่งทะลุกองหลังด้วยแล้วกัน น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับแท็กติกนักเตะของผมนะครับผมคิดว่าท่านี้ก็น่าจะไหวอยู่นะแท็กติกทีมผมคิดว่าก็ใช้ระบบของผมนี่แหละครับส่วนเบอร์เสื้อนี่ก็แน่นอนนะครับเราเอาจะอ้างอิงจากตัวจริงของพวกเขาเลยนะว่าใส่เบอร์อะไรนะครับอันนี้ก็จะได้อินเต็มที่นะ
Okay.
มาพอดีครับผมก็จะเลื่อนชั้นพอดีนะครับก็จะเล่นทั้งหมดสามเกมแล้วกันเดี๋ยวมาให้คะแนนทีหลังว่าสำหรับทีมนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับมา มาดูซิว่านายจะแข็งแกร่งขนาดไหนมาคู่แข่งคนแรก ดูซิจะไหวหรือเปล่าอ่าจังหวะแรกมาแล้วครับดินี่ ให้อารันอารันมาให้กับมีน่าเอ้ยมีน่ามาเติมสุมกันวะ เฮ้ยเอาละครับคุณผู้ชมประตูแรกมาแล้วมาแล้วโกรเมสหนึ่งศูนย์เสียวไปก่อนอ่าคีนทำได้ดีครับ ปึ๊บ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 นี่บังบังเหลี่ยมบังเหลี่ยมเอาบอปึ๊บมาแล้วครับปึ๊บเอ้ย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 ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ถอยถอยถอย ปุ๊บนี่มีหน้าทำได้ดีครับ อารัน ฮึบ ฮึบ มาแล้วครับ calvert lewin นี่ไปแล้วครับบอลระบบนะเพื่อนไปแล้วครับดูคูเร่ ดูคูเร่อึ๊บเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้อะไรโอ้โห ผมจะ อืม หุยโอ้โหพิกฟอร์ดทำได้ดีมากเกือบไป ฮาเมส บอลอยู่ที่ริชาร์ลิสันริชาร์ลิสันให้กับฮาเมสโรดริเกซฮาเมสโรดริเกซสุดเส้นแล้วปาดเอ้ยโอ้โห โอเค บอลมาที่ฮาเมสครับฮาเมสดึงจังหวะอ้าวทำได้ดีปุ๊บ calvert lewin โอ้โหเรียกฟาวได้ว่ะฟรีคิกระยะนี้ต้องฮาเมสอยู่แล้วครับ ฮาเมสโรดริเกซซัดโอ้บางมาก นี่ล่ะมีหน้าทำได้ดีครับ ไปริชาร์ลิสัน ปึ๊บอารัน อารัน เห็นแล้วแต่ให้ไม่ได้ครับแต่ว่า calvert calvert แล้วโอ้โห อือหือ เมื่อกี้ก็ชากมานี่เอาไม่อยู่แล้วนะครับมาได้เป็นเปิดมุมมาเปิดมุมก็เหมือนลูกโทษนะสำหรับฟีฟ่าสี่เปิดมุมก็เหมือนลูกโทษนะอือหือ อือหือบอกแล้วเปิดมุมเหมือนลูกโทษนะเพื่อน โดนนะโดนนะอารันทำได้ดีครับฮาเมสปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บมาแล้วครับฮาเมสโรดริเกซ ฮึบ ฮึบฮึบฮึบอือหือ อือหือซ้ายซ้ายโอ้มันยิงไม่ได้มันยิงไม่ได้โอ้โห บอลมันไม่วัดที่คำพูดนะครับมันวัดที่สกอร์ไปแล้ว ฮาเมส โรดริเกซโรดริเกซไปแล้วครับหนึ่งตัวฮาเมสโรดริเกซปั่นโอเซฟ ลิชาลิสันหนึ่งประตูต่อศูนย์มาแล้ว ริชาริสัน โอ้โห ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ไม่ค่อยมีบทบาทกับเกมรุกเท่าไหร่นะครับ ถือว่าผมค่อนข้างคาดหวังกับริชาริสันค่อนข้างสูงนะครับ แต่กลายเป็น คนแบกก็คงเป็นเนี่ยครับ อย่างที่ผมคิดเลยฮาเมส โรดริเกซนะครับ โกเมส โกเมส มาเอง โกเมส ให้กับ ฮาเมส ฮาเมส ดึงซ้าย ฮาเมสล็อก ฮาเมสล็อกอีก และเรียบร้อยไหมล่ะ ฮาเมส โรดริเกซ สองประตูต่อศูนย์ครับ อือหือ ดันไปหน่อยครับ dancing อือหือ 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 ฉลองประตูกับเพื่อนร่วมทีม โอ้สุดยอดครับ ฮาเมส โรดริเกซ โอ้โห super save ครับสำหรับพิกฟอร์ด เหนียวมาก พิกฟอร์ด อึ๊บ ไป ริชาริสัน ฮาเมสขอบอล จัดไปเพื่อน มาแล้วครับ โรดริเกส ได้บอลอีกแล้ว โรดริเกส โรดริเกส ใจเย็นยกมาแล้ว โอ้ my goodness โอ้โห ถือว่าผมเห็นประตูเขาออกมาหลายครั้ง ผมอยากจะหยอดมากเลยนะครับ แต่เหลี่ยมอย่างนี้มัน ผมมันยิงแล้วมันเข้ายาก ก็เลยเอาชัวร์ไว้ก่อน และลูกนี้นี่ไงโดนลูกสูตรไปสี่อือหือ ครับเกมแรกเก็บสามแต้มไปได้นะ ชนะไปด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์นะครับ อู้ถือว่าทำได้ดีมากเลยนะเนี่ยสำหรับเกมนี้
Okay.
มาเกมที่สองเริ่ม ฮึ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 ไปแล้ว ไปแล้ว ไม่ไล่ก็โดนดิเพื่อน ตัดมาก็ทะลุทะลวงมาบอกแล้วว่า อือหือบอกแล้วถ้าเกิด FIFA สี่เนี่ยเปิดมง เปิดมุมก็เหมือนจุดโทษนะคุณผู้ชม ผมเคยบอกแล้วว่าเปิดมุมก็เหมือนจุดโทษ FIFA สี่เนี่ย เออทำไม่ดีครับดูคูเร่ โอ้โหแล้วออกบอลสวยมากครับไปแล้วครับริชาริสันมีความเร็วที่จิตจ้านเอ้ยจัดจ้านไปแล้วจัดจ้านขนาดไหนโอ้โห จัดจ้านในย่านบราซิลจัดจ้านในย่านบราซิลอันบราซิลอันบราซิลเอ้าเฮ้ยโอ้โห อู้ เออโอ้โดนเต็มๆเลยครับ โอ้ โอ้โหเต็มเต็มเลยคุณผู้ชมโอ้โหคมกริบครับโรนัลโดโอ้โหถือว่าคึกคะนองได้ไม่นานนะครับโดนสองลูกติดติดกันเลยนะครับ เราก็จะไม่กลัวนะครับเพราะว่า เราคือซูเปอร์เอเวอร์ตันครับ ปุ๊บ ซูเปอร์เอเวอร์ตันจาก ไอแจ๊บเช็ดอวตารฮู ริชาริสันนี่ถือว่าจังหวะขึ้นเขา มันไม่ค่อยคลิกกับแผนของผมเท่าไหร่นะครับ เพราะขึ้นมาทีนึงก็เหมือนแบบมันจะจังหวะมันจะไม่ค่อยดีครับ เอาแต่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 ลูกนี้มาแล้ว แต่ลูกนี้มาอีกแล้ว โอ้โหรวบอย่างนี้จุดโทษอยู่แล้ว มาคุณผู้ชม จุดโทษคนยิงของเราฮาเมส โรดริเกซครับ เขาบอกให้ผมยิงแบบนั้นใช่ไหมจัดไป ผมก็เชื่อคนง่ายครับ โอ้โหฮาเมส โรดริเกซ อาคันทาร่า อุ้ยหยอดมาน่ากลัวมาก super save อีกแล้วครับ โอ้โห เอาหือไปแล้วฮาเมส นายจะทำให้เราได้สามแต้มหรือเปล่า อืบปึ๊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 บไปแล้ว ฮาเมส ฮาเมสใจเย็น นี่แหละ นี่แหละ โดนแล้วล่ะคุณผู้ชม ผมดูจากสถานการณ์ เขาโดนแน่ๆล่ะ เตือน โอ้โห ริชาริสันตัวสอดทำประตูจริงๆครับ นี่ขอแบบ นี่ ถ้าแฟนโดตอเลสไปหนึ่งที นี่ไง โอ้โห ดูครับคุณผู้ชม พิกฟอร์ดสุดยอดมาก คุณผู้ชม ส่งเลวานดอฟสกี้ลงมาเลย โอ้โห จะเซฟขนาดไหน สุดท้ายก็ต้องแพ้ลูกแบบนี้แหละครับ โอ้โห เปิดมงอร่อยสี่ยังไงก็ทำพิษกับผู้รักษาประตูผมตลอดจริงๆนะครับ จบไปที่สกอร์สามประตูต่อสามนะครับ มา สุดท้ายเราฟูลทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้เจอกับเอเวอร์ตันฟูลทีมถือว่าเกมสุดท้ายผมต้องการสามแต้มนะครับ เพราะว่าจากที่เล่นมานี่ควรได้สามโอ้โหล่วงล่วงแล้วไม่ฟาวด้วยเหรอ โอ้โหจังหวะนี้ ทำได้ดีครับ เฮ้ย ฟอเรอร์ อือหือโดนเลยครับหนึ่งต่อศูนย์ เรายังมีเวลาอยู่ครับคุณผู้ชม โอ้โห จอดเลยครับลูกนี้ อืม มาเข้าแก๊ปพอดีเลย เอาละครับ ไล่ขึ้นมาแล้ว มัวซั่วแล้ว นี่ไง แต่อ่านได้อยู่ครับ ไป ปึ๊บ นี่ไง ปึ๊บ ริชาริสัน โอ้โห เออหือ เอ้ย อารัน อารัน อือหือ เกมจบครับ เกมสุดท้ายสุดมันนะแพ้ไปนะครับสำหรับเกมสุดท้ายครับก็มาสรุปกันแล้วกันนะครับสำหรับฟูลทีมเอเวอร์ตันในชุดของปี สองพันยี่สิบ นี้นี่จะสุดขนาดไหนนะครับครับสำหรับคะแนนเนี่ยผมก็จะให้เป็นแบบเดิมนะครับแน่นอนครับผู้รักษาประตูครับหนึ่งเดียวก็คือพิกฟอร์ดนะครับผมให้เต็มสิบเลยนะครับถ้ามีร้อยก็ให้มันร้อยเลยนะครับก็อย่างที่เห็นไฮไลท์กันไปนะพิกฟอร์ดสามารถเซฟได้โคตรเยอะเลยนะครับ คือถ้าเกิดไม่ได้โดนลูกแบบว่าเกมมันสร้างมาให้โดนจริงๆนะครับพิกฟอร์ดแม่งเซฟได้หมดเลยนะครับ
Okay.
ครับขยับขึ้นมาก็จะเป็นกองหลังนะครับกองหลังเนี่ยสำหรับกองหลังผมก็ ให้เต็มเอ่อเต็มสิบก็คงเป็นสักแปดหรือกันนะครับอันนี้ถือว่าค่อนข้างคิดนานอยู่นะเพราะว่าหลักๆผมเล่นกองหลังมาเนี่ยผมรู้สึกว่าตอนแรกผมคิดว่ามีน่าเนี่ยจะเป็นตัวที่รั่วที่สุดเลยนะแต่กลับเป็นว่ามีน่านี่สามารถจะเข้าไปชนเข้าไปแย่งบอลอะไรอย่างเงี้ยถือว่าแย่งซีนคีนผมได้แบบมิดเลยนะครับแล้วก็ทั้งโคแมนเองกับดีนี่ก็ทำผลงานได้ดีนะครับแต่ว่าทั้งโคแมนและดีนี่เนี่ยผมคิดว่าถ้ามีความเร็วที่สูงกว่านี้หรือว่าสำหรับดีนี่นี่จะใช้เป็นตัวท็อปเลยเนี่ยผมคิดว่าน่าจะทำให้เกมรับเนี่ยดูแข็งแกร่งแล้วก็เติมเกมรุกได้ดีขึ้นนะครับครับในใจผมนี่ก็กองหลังเอาไปแปดแล้วกันนะครับครับสำหรับขึ้นมากองกลางนะกองกลางเนี่ยผมให้รวมกันเลยนะเพราะผมคิดว่าเป็นกองกลางที่เล่นแล้ว
Okay.
balance มากๆเลยนะครับเต็มสิบเนี่ยผมให้อยู่ที่แปดเลยนะเพราะว่ามันค่อนข้าง balance มากเลยนะครับ
Okay.
ครับส่วนตัวรุกนะครับก็เอาเป็นปีกซ้ายปีกขวาก่อนนะปีกซ้ายปีกขวาเนี่ยผมคิดว่าคะแนนที่ลดลงมาก็คือริชาริสันนะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าริชาริสันเนี่ยจะเป็นตัวที่ผมคิดว่าน่าจะฝากผีฝากไข้ได้มากกว่าฮาเมส โรดริเกซนะครับแต่กลับเป็นแน่นอนครับฮาเมส โรดริเกซเนี่ยหนึ่งในใจผมเนี่ยทำผลงานได้แบบสุดยอดเลยนะครับ แต่ริชาริสันเนี่ยเหมือนจะประมาณว่าผมจับให้เขาเป็นสอดไปยิงจริงๆนะครับก็มันสามารถจะสอดไปยิงได้จริงๆแต่สำหรับการที่เล่นได้เป็นทีมเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ว้าวขนาดนั้นนะครับอาจจะไม่เหมือนฮาเมสสักเท่าไหร่นะครับที่สามารถจะเชื่อมเกมกับเพื่อนได้ดีกว่านะครับครับสำหรับปีกนี่สำหรับปีกผมให้อยู่ที่แปดแล้วกันนะครับก็หักคะแนนริชาริสันไปสองเลยนะครับครับส่วนกองหน้าตัวความหวังของเรานะครับ calvert lewin เนี่ยตัวนี้ไม่รู้ว่าอ่านชื่อถูกหรือเปล่านะแต่ก็ถือว่าเรียกมันแล้วมันสนุกปากดีนะครับก็สำหรับผมผมคิดไว้อยู่แล้วนะมันก็เอามาไว้ถูไถแล้วก็เป็นไปได้ก็พยายามเชื่อมเกมกับพวกฮาเมสแล้วก็ให้พวกริชาริสันหรือว่าฮาเมสยิงดีกว่านะครับก็เป็นอย่างนั้นเลยนะครับสำหรับผมก็เอาไปสักเจ็ดแล้วกันนะครับเอาเป็นคะแนนไม่แย่แล้วก็ไม่ดีมากนะครับก็ประมาณเจ็ดนะครับครับสำหรับคะแนนเต็มสิบของทั้งทีมเลยนะครับเฉลี่ยมาแล้วนะครับผมคิดว่าอยู่ที่แปดนะครับแปดเต็มสิบนะครับสำหรับในใจผมผมรู้สึกว่าเป็นทีมที่เล่นได้โคตรมันเลยนะจริงๆอะเล่นมาเนี่ยคือมันมันก็สู้ได้อะในระดับหนึ่งคือทีมประมาณนี้แต่สามารถสู้กับนักเตะคุณภาพที่ดีกว่าพวกเขาเนี่ย ได้ดีมากๆเลยนะครับ ผมคิดว่าเนี่ยแหละครับเป็นปัจจัยหลักๆที่ผมรู้สึกว่าคะแนนมันควรที่จะสูงนะครับครับยังไงก็เป็นไงกันบ้างนะครับสำหรับฟูลทีมเอเวอร์ตันนะครับแล้วผมเนี่ยมีในใจว่าอยากจะทำอีกหลายๆทีมเลยนะครับยังไงก็ถ้าเกิดชอบกันนี่ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมกันด้วยนะครับแล้วก็มีอะไรผิดพลาดเกี่ยวกับชื่อนักเตะหรือว่าอะไรหลายๆอย่างที่ผมอาจจะพูดผิดไปหรือพูดไม่ดีไปอย่างนี้ก็ขออภัยกันด้วยนะครับครับผมและ everton ฟูลทีมนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ครับขอบคุณครับ